สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านนะครับไม่ใช่ลูกค้าทุกท่านคือหุ้นส่วนบริษัท ดังนั้นสิ่งสำคัญคือบริษัทที่ทุกท่านจะมาทำงานร่วมด้วยนะฮะจะต้องเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ
ต่อไปตัวก็จะเป็นครีมก่อนผิวหนังบำรุงค่ะ
ครับสวัสดีครับใครตบมือให้รวยๆทุกท่านนะครับ ในหลักตำราไม่มีเขียนข้อไหนเลยเขียนว่าต้องรื้อต้องทุบแล้วจะประสบความสำเร็จนะหนึ่งความซื่อสัตย์สองคุณต้องขยัน สาม อย่าลืมคนที่เชิญคุณมาคือคนที่มีพระคุณกับเรา คุณทำแค่3ข้อนี้ คำว่ารวยไม่ไปไหนเลย
ขายแบบนี้คนเริ่มต้นธุรกิจทำง่ายๆซื้อไปใช้สวยก่อน สวยให้พอใจสวยให้เสร็จสวยให้สมบูรณ์แบบสวยให้เป็นติ่งสวยให้เป็นสายเกาเสร็จแล้วเดี๋ยวคนมาไหมมาถามเราเองอ่ะใช่ไหมถูกไหมเนี่ยการเริ่มต้นขายแบบไม่ต้องคิดเยอะไม่ซับซ้อนที่นี่ขายคุณภาพสินค้าขายมาตรฐานโลกนะคะเราเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเกาหลีใต้ นะคะแล้วเป็นแบรนด์ที่จดแจ้งจดทะเบียนขึ้นสมาคมเครื่องสำอางอยู่ที่เกาหลีจริงๆมีชื่อบอสเอมีชื่อยุ้ยมีชื่อคุณคังจงกูจริงมีบริษัทซัมซุง Fire and Marine Insurance นะคะรับประกันความพึงพอใจจริงๆมี cer จริงๆ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีหนึงสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีบอสครับมีวันนี้แบงค์ดีใจอย่างหนึ่งคือ คนใหม่มาเยอะกว่าคนเก่า อันนี้คือสิ่งที่ดีใจมากๆเสียงด่าเสียงดูถูกคำเหยียดหยามคำสบประมาทแบงค์โดนมาหมดเลยทีนี้เราก็แค่อยากว่าเราอยากมีตังค์เราไม่อยากเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับคิดแค่ว่าความจนความรวยอ่ะมันไม่ใช่กรรมพันธุ์อ่ะแม่จนลูกจะจนตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่จริงป่ะ ฉะนั้นวันนี้มันพร้อมพี่ลองถามตัวเองดูว่าพี่พร้อมหรือยังที่พี่จะตัดสินใจให้ชีวิตตัวเองเป็นยังไงแฟนอยากให้พี่ตัดสินใจตัวเองว่ากูจะ เริ่ม 100% กับชีวิตอีกสักครั้ง ซึ่งจะบอกว่าโอ้โหมันเกินครึ่งชีวิตแล้วกูยังทำอะไรไม่สำเร็จเลยสักอย่างเดียว แต่ถ้าอเล็กซิสเสกพี่ได้ภายในปีเดียวพี่จะเอาไหมล่ะมันเป็นทางลัดของชีวิตอ่ะแล้วแฟรงค์ลุยมาแฟรงค์เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาตลอดนะครับจนกระทั่งแฟรงค์ขึ้นไปเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้วแฟรงค์ใช้ความรู้ตัวเองความสามารถตัวเองกับประสบการณ์จริงทั้งหมดกลั่นจาก ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดที่ออกมาพูด รวมถึง การสร้างทีมสร้างองค์กรแล้วแฟรงค์ก็ขยายทีมขยายองค์กรนะครับขยายหมดจนแฟรงค์มีองค์กรใต้สายงาน 30,000 กว่าคนทั้งประเทศไทย เรียนเรียนเรียนไม่รู้คือเรียนเรียนแล้วทำทำแล้วผิดผิดมันก็เป็นครูยิ่งผิดบ่อยๆแฟรงค์ก็ยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้น พี่อย่ามองแค่ความสำเร็จอย่ามองแค่ภาพโม้ที่แฟรงค์คำพูดที่โม้โม้ที่แฟรงค์โม้ให้พี่ฟังแฟรงค์อยากให้พี่ไปมองในมุมที่ว่ากว่าแฟรงค์ถึงวันนี้ พี่มันง่ายเหรอ วันนี้ถ้าพี่อยากรวย ไม่รู้หรอกว่าพี่ทุกท่านในห้องนี้จะตีตัวเองว่าให้คะแนนตัวเองว่าอยู่ระดับไหน1 ถึง 10พี่บางท่านอาจจะให้ตัวเองแค่1เองบางท่านอาจจะให้ตัวเอง8คะแนน5คะแนนไม่รู้แต่วันนี้พี่จะต้องเป็นเลข11ก็คือเหนือกว่า10เป็นคนเหนือคน นะครับ